สวัสดีครับ ชื่อน้องเต๋านะครับ วันนี้จะมารีวิวเกี่ยวกับปลอกแขนแรงดันสุขภาพ ยี่ห้อบงบยาร์ยี่สิบถึงสามสิบ ประหลอดคำว่าประหลอดก็คือแรงดันแรงบีบนวดของเขา เป็นของมาตรฐานอเมริกานะครับ นี่ ดูสิ มีสีดำแล้วก็สีเนื้อ ที่ใส่นี่คือไซส์ L ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ น้ำหนัก เจ็ดสิบ ใส่ไซส์ L กำลังพอดีเนาะมันก็จะช่วยบีบช่วยนวดพยุง เกี่ยวกับหลังของเรา คนไหนที่เล่น ไลน์ เล่น Facebook เล่น TikTok ดู YouTube เยอะๆอ่ะ คนไหนที่หลังงอแบบเนี้ย แล้วเราอยากให้หลังตรง แล้วก็มันจะมีแรงที่ช่วยนวดแล้วก็บำบัดใส่ออกแดด หรือใส่อยู่ในร่มในห้องแอร์เย็นๆ มันก็จะช่วยนวดของเราประคองปรับอุณหภูมิของเรา และที่สำคัญระบายเหงื่อระบายกลิ่นไม่มีกลิ่นอับนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นถุงเท้ายี่ห้อของเราเหมือนกันที่เป็นบงบยาร์ถุงเท้าสุขภาพ แก้เส้นเลือดขอดเนาะแล้วก็ปลายประสาทอักเสบที่เป็นที่เท้า หรือว่าคนไหนที่ปวดเท้าเยอะๆ เส้นตรงนี้มันตึง เพราะว่าเลือดมันไปไหลเวียนไม่ดี พอเลือดมันไหลเวียนไม่ดี มันจะทำให้เราของเราชา พอเท้าชาเสร็จแล้วเราก็จะไปกินยา มันจะไม่สบายอีก แต่อันเนี้ยเป็นถุงเท้าเพื่อสุขภาพนะครับ มีเส้นใยบำบัด มี silver fiber nano คือตัวนี้ แล้วก็มี aesthetic เกี่ยวกับพวกยืด พวกนวด ถุงเท้าของเราใส่ได้ สามถึงห้า ปีนะครับของเรา เป็นนวัตกรรมใหม่ เป็นการนวดนวดบำบัดพยุง เพื่อให้เราเดินทางเดินเหินได้สบาย ไม่ต้องไปให้คนอื่นเข้ามาดูแลเรา เราต้องดูแลตัวเอง เพราะว่าหนึ่งเราอายุเพิ่มขึ้นมาก โรคก็ภัยไข้เจ็บก็เยอะ เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนต้องรอลองดูตัวเอง อันนี้ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ คือถุงเท้า ปลอกแขนก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาท คนไหนสนใจก็เก็บเงินปลายทางได้ครับ หรือซื้อสามคู่ แถมหนึ่งคู่ฟรี หรือคะกันได้นะครับ วิธีการใส่เรียบร้อยแล้ว เอาวิธีการถอดออกก็โคตรง่าย ดึงออกครับ งะออกแบบนี้ แล้วก็ลอกออก ลอกออกเหมือนหนังไก่เลยครับ ง่ายนี่ เวลาเราจะไปอาบน้ำหรือเอาไปซักอย่างเงี้ยครับ เนี่ยลอกออกเลย สองสามวันค่อยซักทีนึงก็ได้ครับผม นี่มันจะไม่เก็บกลิ่น แล้วก็ปลอกแขน ปลอกแขนแล้วก็ลอกแบบนี้เลย มันโคตรง่ายแล้วก็ฟินมากนี่เห็นไหม แค่นี้เอง แล้วเราก็ไปซัก ห้ามตากแดดนะครับทุกคน เพราะมันเป็นเกี่ยวกับไฟเบอร์ silver nano มันเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุด แล้วก็อยากให้ทุกคนนะเอาไปเก็บไว้ในที่ร่มหรือว่าที่ที่มันมีลมอะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ